กินอาหารเช้าก่อน นี่ครับพี่น้อง เห็นตูดแบนๆจะไว้ใจได้กา เข้าไหมเข้าอยู่เว้ยเอาเข้าอยู่เว้ยวะเข้าอยู่จ้าได้อยู่จ้าได้อยู่จ้าแต่มันอาจจะยาวไปนิดหนึ่งเนาะแต่เราก็ตัดออกไม่ดึงขอดึงคาโซ่เหงขึ้นก่อนเนอะ ขอดึงกางเกงขึ้นหน่อยนะทุกคนเนาะ ได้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  บางทีเราตัดไม่ตรงทุกคนตาลายเนาะ แล้วก็มาแค่มาเล็มๆออกเอาก็ได้นะทุกคนเนาะแต่ว่า เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายครับทุกคนอันนี้แหละ มันเป็นอย่างสี่แหละพี่น้อง โอ้กูเกลียดปากมึงเหลือเกินอีตาแหกปากอยู่นั่นแหละวันๆไม่ทำมาอะไรเลยประมาณนี้ โอ้ พอเสร็จหนึ่งอัน เราค่อยๆบรรเลงขึ้นนะพี่น้องเจ้าขา กำเป็นมัดๆหนึ่งอ่ะ เราจะลงนะทุกคนมาถึงเวลาแล้ว ชั่วโมงลงแล้ว พาทัวร์นะพา พาชมบรรยากาศเนาะ เนาะชมบรรยากาศข้างนอกสวยอยู่ทุกคน ของแต่งตัวพี่พี่ตองพี่ตาซื้ออันนี้มาเท่าไหร่รู้ไหม ก็เอามาขาย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ยไม่ไม่ค่อยกลม สี่สี่สองร้อยหรือสามร้อยเก้าเก้านี่แหละ ซื้อมาจากคนไทยมาขายเนาะ เนาะ คนไทยมาขายสามร้อยนะ มันมันตัวมันเดี๋ยวจะมัดใหม่อีกก่อนทุกคนเนาะ ไลฟ์สดคราวนี้ก็ฝาก ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะที่มอบให้พี่ตานะคะเจอกันใหม่นะคะ สามสิบห้า สามสิบหกนาทีแล้วค่ะแต่ว่าตรงนี้กับตรงนี้เวลาไม่ค่อยตรงกันนะเปิดสักอีก ห้านาทีห้าวิเนาะ ห้าวินะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันเวลามันไม่ ขออีกห้าวิทุกคนเจ้าค่ะ ขออีกห้าวิ ห้าวินาที หุ่นพี่ตาสวยไหม เคยเห็นอึ่งยืนไหมพี่น้อง ขาเล็กๆพุงใหญ่ๆเลยนะ อุ้ยทำไมข้างบนมันสูงจน อ๋อ เสียของเยอะอยู่นะทุกคน ถ้ามันไม่เสมอแล้วก็ตัดทิ้ง ให้มันเข้าจนได้ค่ะทุกคนเนาะ ถ้ามันไม่เข้าเราก็เอาให้มันเข้าจนได้ค่ะทุกคนเนาะ ทำอีกท่าไหนก็ได้ให้มันเข้าในตู้ได้นั่นทุกคน ทำจะได้ก็ได้คือมันเข้านั่นแหละทุกคนเจ้าขามันเข้าตู้นั่นแหละทุกคน เออตอนนี้ก็เข้าแล้วเจ้า เข้าตู้ได้แล้วเจ้า พี่น้องเจ้าขา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่มาชมพี่ตาเนาะ พี่ตาก็อ่องอ่องอ่องบ้องหน่อยนะทุกคนเนาะ ถึงเวลาแล้วก็เราก็ลงนะคะ ทุกคนเนาะ